เจอต่อครับวันนี้ครับช่างเมธต.ตรวจบ้านนะครับ ก็จะอยู่กับพี่แมนการินนะครับศาสตราจารย์ทางด้านตัวเลขนะครับพี่แมนครับอ่าตอนนี้ลูกค้าผมเนี่ยเป็นพวกมีสี
อ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
อย่างเงี้ย อ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเลือกตัวเลขได้เนี่ยตัวเลขในบ้านอ่ะอยู่แล้วค้ำจุนให้แบบยศขึ้นเร็วพุ่งปรี๊ดอะไรเงี้ยครับ
ๆจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เวทพูดมาเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของความโชคดีในชีวิตของมนุษย์อย่างหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าความโชคดีในมนุษย์เนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นสี่เรื่องและมีแค่สี่เลขเท่านั้นที่สามารถตอบโจทย์ได้
ครับ ครับ
ตัวแรกคือเลขหนึ่งกับห้าอยู่ด้วยกันตัวที่สองคือสองกับสี่อยู่ด้วยกันตัวที่สามคือสามกับหกอยู่ด้วยกันและสุดท้ายคือเจ็ดกับแปดอยู่ด้วยกัน
หนึ่ง ครับ ครับ
และตัวที่เมธถามในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเติบโตไปถึงจุดสูงสุดในชีวิตได้เนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่งกับห้าอยู่ด้วยกัน
อ๋อหนึ่งกับห้านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หาเลขหนึ่ง ห้าไว้เอาไว้รอบตัวนะไม่ได้หมายถึงว่าบ้านเลขที่นะ
ครับ
ก็สามารถส่งเสริมให้คนคนนั้นเนี่ยเติบโตไปถึงเป้าหมายที่สูงสุดได้และถ้ามีหนึ่งกับห้าและอยู่กับเก้าด้วยยกตัวอย่างเช่นเก้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเก้าอันเนี้ยเหมาะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่แบบว่าอยากจะโตไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเนี่ยต้องใช้เลขนี้โดยเฉพาะผู้ชาย
ครับไม่ว่าเป็นตัวเลขแล้วสมมติเรามีสนามหญ้าเรามีแบบพวกเครื่องปั้นดินเผาเป็นรูปไก่อะไรเงี้ยครับอันนี้เรานับเป็นตัวเลขได้ไหมครับ
ก็สามารถใช้ได้ครับแต่ว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าสิ่งของแทนแตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเลขหนึ่งเนี่ย
อ๋อครับ อ่าเลขหนึ่ง
เขาจะแทนด้วยความยิ่งใหญ่อย่างเช่นราชสีห์
อ๋อราชสีห์
สิงห์อย่างเงี้ยครับก็สามารถเป็นตัวแทนได้
สิงห์ ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเช่นเลขห้าเองเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ
ครับ เลขห้า
นักคิดปัญญาอาจจะเป็นในเรื่องในมุมของแบบสัตว์ที่แบบมีความแบบเก่งอะไรเงี้ยครับหรือสัตว์ที่แบบว่าขยันอะไรเงี้ยครับก็สามารถเอามาใช้ในการตกแต่งเป็น
อืม ครับ
decorate ในบ้านได้เหมือนกัน
อืมโอเคครับโอเคครับไขข้องใจนะครับ